สวัสดีครับ ผมนายธนพลสุขทวีนะครับ
สวัสดีครับผมนายธีรุตมาไตครับ
สวัสดีครับผมนายอมรัตน์ตุสุขครับ
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีปิยพัฒน์หาทองครับ
ครับก็จะมีสมาชิกอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือคนที่ 5 ชื่อนาย Thanakrit Sukma นะครับ เป็นตากล้องนะครับ
ครับผมจะมาอธิบายเรื่องอุปกรณ์ของตัวโครงงานการนำพลังงานลมผลิต กระแสร่วมกับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็หลักๆก็จะมีมอเตอร์ผลิตไฟฟ้าขนาด 2 โวลต์ 2 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 30 วัตต์นะครับ ในเรื่องของตู้ control ครับในตู้ control ก็จะมี solar charger แบตเตอรี่ เบรกเกอร์ ขนาด 1.5 แอมป์นะครับผมแล้วก็จะมีสวิตช์ไฟครับผม จะมีแค่นี้ครับ
วันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงาน กังหันลมกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับการผลิตกระแส ครับ การผลิตครับเริ่มต้นนะครับเมื่อลมพัดผ่านนะครับจะทำให้มอเตอร์ผลิตกระแสไฟ ส่งมาที่ control charger เก็บไว้ที่แบตเตอรี่ครับ ก่อนอันดับแรกครับคือของเราจะมีการ ตัดวงจรไว้คือใส่ circuit breaker ครับ เราก็คือยก circuit breaker อันนี้คือการชาร์จของ กังหันลมนะครับ เมื่อมีลมครับเนี่ยครับการชาร์จก็จะเริ่มชาร์จ ไฟก็เริ่มชาร์จเข้า ครับไฟก็เริ่มชาร์จเข้าแบต ตอนนี้คือแบตเนี่ยพร้อมสามารถไปใช้งานได้นะครับครับเดี๋ยว ต่อไปก็คือการ ทำงานของ แผงโซลาร์เซลล์ครับเดี๋ยวให้พี่ป๊อกอธิบายต่อครับ
ครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับคือ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ ตอนกลางวันนะครับคือแดดมันก็จะ จัดใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะใช้ไอ้แผงโซลาร์เซลล์ในการ charger นะครับอันนี้ก็จะแยกวงจรกันระหว่างไอ้ตัว ชาร์จ กังหันลมแล้วก็ไอ้แผงนะครับถ้าเราจะชาร์จแผงเราก็กดปุ่มนี้ครับสวิตช์ตัวนี้ครับ ก็จะเห็นว่า ตัว แผงโซลาร์เซลล์นะครับมันก็จะ ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับแล้วก็ มาเข้าที่ตัว charger แล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ไอตัวแผงตัวนี้นะครับถ้าจะใช้แผงชาร์จอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะ ใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนะครับ ในการชาร์จแบตถึงจะเต็มนะครับ
ผมก็หลังจาก ที่เราชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ เราก็ นำกระแสไฟฟ้านำไปใช้ได้เลยนะครับ โดยจะ เป็นไฟ 12 โวลต์ DC นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะเอาไปใช้ร่วมกับไฟบ้าน เราต้องมีตัว อินเวอร์เตอร์แปลงไฟเป็นจาก 12 โวลต์ ไฟ DC เป็นไฟ 220 โวลต์ ไฟ AC ครับผม